สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำขนมฮวกก๋วยน้ำตาลทรายแดงรับประทานกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ ก็จะเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือแป้งอเนกประสงค์ 180 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ 40 กรัม เราจะใช้ยีสต์ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ อันนี้คือส่วนของแป้ง 3 อย่าง แล้วก็ส่วนของน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายแดง 70 กรัม น้ำตาลทรายที่ไม่ขัดขาวหรือใครมีไม่มีเป็นแบบขัดขาวก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ 40 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ประมาณสัก 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมัน พืชอะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ฮวกก๋วยของเราเนี่ยจะใส่ตัวอินทผลัมค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เลยนะคะ ก็เป็นฮวกก๋วยล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนกันค่ะ เรามาผสมส่วนของน้ำตาลก่อนนะคะ เอาน้ำตาลทรายแดงลงน้ำร้อนเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลายในน้ำร้อนนะคะ แล้วรอพักให้เย็นก่อนค่ะ เราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แป้งมัน ตัวยีสต์นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนแป้งผสมกันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวของน้ำตาลที่เราละลายไว้นะคะ ให้เพื่อนๆหากระชอนรองนิดนึงค่ะ เผื่อว่าน้ำตาลยังเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะคนค่ะ ให้เพื่อนๆคนไปทางเดียวกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆคนจนกว่าแป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ นี่ยังเป็นเม็ดอยู่ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งเนียนนะคะ เราคนจนแป้งเนียนแล้วนะคะ ก็พักแป้งไว้1ชั่วโมงค่ะ หาฝาอะไรปิดก็ได้นะคะ นำฝามาปิดค่ะ อินทผลัมถ้ามีนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใช้กรรไกรก็จะง่ายนะคะ ส่วนของเม็ดก็เอาออกค่ะ อันนี้เราพักแป้งมา1ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เริ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตัวผงฟูเลยนะคะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่ของส่วนอินทผลัมเลยนะคะ เหลือไว้แต่งหน้าเล็กน้อยค่ะ เราก็นำพิมพ์มาทาน้ำมันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์อย่างนี้ก็ ไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ชามที่เป็นกระเบื้อง ไซส์ก็ประมาณอย่างเงี้ยนะคะใช้แทนกันได้ค่ะทาน้ำมันให้ทั่วเราก็นำเทใส่พิมพ์เลยค่ะ เราจะพักไว้อีก15นาทีก่อนนำไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะเมื่อเดือดแล้วเราก็นำลงนึ่งเลยค่ะ อันนี้เราก็นึ่งครบ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เย็นตัวแล้วเพื่อนๆถึงจะมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะก็น่ารับประทานเลยค่ะ ก็เราก็หั่นนะคะให้เย็นตัวก่อนนะคะเพื่อนๆพักให้เย็นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะ แล้วขนาดของพิมพ์เนี่ยลืมบอกค่ะก็ประมาณสัก2 ปอนด์นะคะ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทดลองทำดูนะคะง่ายๆวัตถุดิบก็หาง่ายๆค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ